สิ่งที่คิดกับความเป็นจริงของรถสามล้อไฟฟ้า สวัสดีครับผมวสันต์เคไลออนพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับและผู้ที่สนใจเนี่ยเพราะว่าผมได้ไปเจรจาสนทนากับคนมามากมายครับผู้ที่ใช้รถสามล้อไฟฟ้านะครับและผู้ที่สนใจเนี่ยหลายคนคิดเลยคิดนู่นคิดนี่คิดนั่นแต่แท้จริงแล้วในความคิดเนี่ยมันจะเป็นจริงหรือเปล่าเรามาดูกันอย่างแรกครับหลายท่านคิดว่าแบตเตอรี่ของรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยใช้งานไปใช้งานไปมันระเบิดตุ้ม โอ้โหอย่างกันในหนังแอคชั่นฮอลลีวูดเลยในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่ขนาดนั้นเลยนะครับจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับแบตเตอรี่เนี่ยนะครับผู้ผลิตทั่วโลกเลยไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้ารถธรรมดาก็ตามหรืออะไรก็ตามแบตเตอรี่เนี่ยเขาจะมีการออกแบบให้ใช้วัสดุที่หนานะครับทนทานต่อแรงอัดนะครับมีห้อง panic room นะครับเพื่อจะลดแรงดันนะครับอย่างเช่นแบตสมัยใหม่เนี่ยหรือแบตรถไฟฟ้าเนี่ยนะครับสามล้อไฟฟ้าเนี่ยเขาจะใช้แบบชนิดลดแรงดันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะมีการอุบัติเหตุชนกันหรือว่ามันจะทำให้เกิดการแตกหักร้าวเนี่ยมันก็แค่ปริแตกรั่วร้าวนิดหน่อยครับแล้วก็น้ำกรดไหลลงมาแล้วก็อาจจะมีเสียงครับอาจจะมีเสียงดังที่มันอาจจะแรงดันของมันดังแป๊กเนี่ยเนี่ยแค่นั้นเองนะครับแล้วไม่มีประกายไฟด้วยนะครับเพราะว่าประกายไฟจะเกิดได้เนี่ยมันจะต้องช็อตจากภายนอกรถออกมานะครับเพราะว่าเกี่ยวกับสายไฟครับไม่เกี่ยวกับแบตเตอรี่ครับอันนี้คือความเป็นจริงครับอย่างที่2ครับต่อมาครับหลายคนคิดว่าไฟฟ้าของแบตเตอรี่รถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยจะช็อตแล้วตายเลย โอ้โหอันนี้คิดแรงเกินไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะครับหลายคนบอกว่าโอ๊ยเนี่ยมันมีสายไฟเสียบบ้านมันจะต้องไปดูได้แรงได้แน่เลยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับที่เราเห็นสายไฟที่เสียบบ้านเนี่ยมันคืออะแดปเตอร์นะครับตัวแปลงกระแสจะแปลงกระแสจากกระแสสลับ220โวลต์เนี่ยมาเป็นกระแสตรงนะครับตั้งแต่ 0.5 โวลต์ไปจนกระทั่งถึง 48 โวลต์ของรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยจริงๆแล้วไฟที่เป็นกระแสตรง DC เนี่ยมันช็อตได้นะครับไม่ใช่ช็อตไม่ได้แต่มันก็แสบๆคันๆแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับตอนเด็กๆเนี่ยครับผมเอาถ่านไฟฉายเนี่ยมาแตะลิ้นดูเอ้ยมันคันลิ้นมีเท่านั้นเองครับต่อมาครับอย่างที่3ครับหลายคนคิดว่าค่าใช้จ่ายนะครับของรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยโอ้โหมันต้องแพงกว่ารถน้ำมันหรือรถจักรยานยนต์แน่นอนเลยอย่างง้นอย่างนี้อย่างนั้นแบตแพงของแพงแต่ที่จริงเนี่ยในความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับถ้าเราคำนวณกันคร่าวๆเล่นๆเนี่ยนะครับรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนน้อยกว่านะครับรถจักรยานยนต์เนี่ยมีถึง8ระบบ12วงจรโอ้โหนับชิ้นออกมาเต็มไปหมดเลยรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยมันมีแค่แบตเตอรี่มอเตอร์แล้วก็ภายนอกเท่านั้นเองซึ่งมันเป็น3ระบบเองนิดเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคำนวณออกมาจิ้มจิ้มกดกดดูเนี่ยปรากฏว่านะครับค่าใช้จ่ายมันนะครับยังถูกกว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยในระยะยาวหลายๆปีเนี่ยถึง3เท่าเลยทีเดียวนะครับต่อมาครับอย่างที่4ครับหลายคนคิดว่ารถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยมันซ่อมบำรุงยากกว่ารถจักรยานยนต์ช่างไม่ยอมทำมั่งอย่างนี้อย่างนั้นจริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะครับในความเป็นจริงแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับรถจักรยานยนต์เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปแต่แรกว่ามันมี8ระบบ12วงจรเนี่ยช่างที่ซ่อมจักรยานยนต์ได้เนี่ยรถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นไฟฟ้าเนี่ยเป็นแค่ระบบ1ใน12วงจรนะครับแต่เพียงแต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคอย่างอื่นที่เขาไม่ซ่อมให้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีวิธีที่ง่ายกว่านี้อีกนะครับคือซื้อที่ไหนรถสามล้อไฟฟ้าก็เอาไปซ่อมที่นั่นนะครับง่ายด้วยนะครับและถ้าบริษัทนั้นแบรนด์นั้นเนี่ยเขามีชื่อเสียงเขามีการรับประกันเนี่ยโอ้สบายเลยนะครับยังมีบริการหลังการขายอะไรได้เห็นไหมฮะมันก็ไม่ซ่อมยากอะไรเลยนะครับอย่างสุดท้ายครับอย่างที่5ครับ รถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยหลายคนคิดว่ามันต้องออกไปวิ่งถนนใหญ่ได้แน่นอนเลยมันมีมันเมามันขับได้อะไรได้แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยครับ No way station เป็นไปไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ารถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้ถูกจัดให้จดทะเบียนได้รถที่จะจดทะเบียนได้เนี่ยนะครับต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติกรมการขนส่งทางบกนะครับก็คือรย17ครับรย17เนี่ยนะครับจะแบ่งออกไปว่ายนต์พาหนะแบบนี้ใช้ได้จดทะเบียนได้อย่างนี้รถสามล้อไฟฟ้าเนี่ยมันถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นลากเลื่อนสามล้อเลื่อนอะไรเงี้ยครับจึงไม่สามารถจดทะเบียนได้ครับและที่สำคัญที่สุดนะครับมันก็ยังจดทะเบียนวิ่งไปบนถนนไม่ได้แต่ว่าก็ยังสามารถวิ่งได้ตามบริเวณหมู่บ้านนะครับรีสอร์ทหรือแม้แต่ตลาดตามในละแวกบ้านเราหรือแม้แต่ในบ้านเราที่บ้านใหญ่ๆก็ได้นะครับใช้งานได้ทั่วไปครับเห็นไหมครับก็คงจะหายข้อข้องใจและสงสัยกันไปใช่ไหมครับว่าสิ่งที่คิดเนี่ยกับสิ่งที่เป็นจริงเนี่ยบางทีมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะครับนี่แหละครับสาระดีๆนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับและผู้ที่สนใจเนี่ยนะครับต้องการชมสาระดีๆแบบนี้ให้เข้าไปดูได้ที่เพจ K-LION Motor โดยผ่านช่องทาง YouTube Channel ครับและสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ